สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาหาครูบาวัดป่านะครับ ครูบาว่าไปสั่งอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ที่จะสร้างห้องน้ำนะครับ สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ ที่ได้ร่วมกับบ่าวเฒ่าสร้างห้องน้ำถวายครูบาวัดป่าในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะนำปัจจัยไปถวายครูบาเนาะครับ ก่อนแรก เดี๋ยวจังไปฟังนำกัน เดี๋ยวมาเบิ่งตรงที่ครูบาจะสร้างห้องน้ำเนาะครับ ว่าครูบาจะสร้างตรงใดครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วครับผม เข้าไปหาครูบานำกันเนาะครับ เดี๋ยวนำปัจจัยไปถวายครูบา เพราะว่าเพิ่นสั่งอุปกรณ์มาแล้วครับ ครูบาว่ามื้อนี้เดินทางไปสั่งอุปกรณ์แล้วเนาะครับ ก็เลยจะนำปัจจัยมาให้ถวายครูบาเนาะครับผม แล้วก็จะให้ครูบาพามาชมนะครับ สถานที่ตรงใดที่จะสร้างเนาะครับผม แล้วก็จะไปคุยครับว่างบจะเท่าใดเนาะครับ ถ้าพอแล้วก็จะพอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าครูบาว่าพอแล้วเนาะครับ ก็จะพอท่านผู้ชมเนาะครับผม ก็สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ บ่าวเฒ่าก็เป็นเจ้าภาพตั้งต้นอยู่ที่ 10,000 บาทเนาะครับ ก็มีเอฟซีร่วมเข้ามาเนาะครับ ก็สาธุบุญนำท่านผู้ชม เอาครับ เข้าไปหาครูบานำกันเนาะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ มาบ่ทันปู่ ปู่อยู่ป่าช้าเนาะครับ มาทันเพิ่นอยู่ครับ ได้กราบนมัสการเพิ่นอยู่ครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็รีบกลับเนาะครับ <laughs> ครับ
มวยสุ่ม มาเถอะ มาประจำเลยว่ะ
เอา กราบนมัสการครับครูบา
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะครูบา
ครูบาไปสั่งอุปกรณ์มาแล้วนะครับ
แม่น
เอาบิล เอาบิลท่านผู้ชม บิลนี่ครับ ครูบาไปสั่งมาแล้วนะครับเนาะ
สิมาส่ง
ครับ
จังหน่อยนี่ละ
ส่งมื้อนี้บ่ครับครูบา
แม่นๆ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังใจครูบาพาไปเบิ่งสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น ครับ รายชื่อนะครับ อันนี้ก็บ่าวเฒ่าเป็นเจ้าภาพนะครับ 10,000 บาทก็มีเอฟซีนะครับ ร่วมมา ยอดนี่ก็ 28,000 นะครับ ใบนี้ท่านผู้ชม สาธุบุญนำทุกท่านเด้อนะครับผม อาจจะบ่ได้อ่านนะครับผม
มันยาวเนาะ
แล้วก็ใบนี้ <laughs> มันยาว ก็มีเอฟซีบางท่านเพิ่นบ่ออกประสงค์จะออกนามก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับ ใบนี้ก็ 12,000 เอ้ย 10,270 กับ 28,067 ก็เป็น 38,337 นะครับผม บ่าวเฒ่ากะมาถวายปู่นะครับ ก้อนแรกนะครับผม
อันนั้นก็จัง
นะครับ แต่ว่าก็ยังมีเหลืออยู่ที่ท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็คุณป้าใจดี ไม่ขอออกนาม สาธุบุญนำคุณป้าเด้อนะครับ คุณป้าว่า นี่ครับ ร่วม 20,000 บาท แล้วก็พี่สาวใจดีบ่ประสงค์ออกนามอีกหมื่น ยอดนี่ก็ประมาณ 30,700 ครับ ยอดอาจจะ จังว่ามาถามครูบาว่า อาจจะพอแล้วบ่ครับครูบา พอแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟซี
ประมาณอันบ่
ครับ
เอาตามจุดประสงค์ที่เฮาวางไว้
ครับ
แต่ว่าบัดนี้อันเฮาก็ห้องน้ำเฮาก็สิได้ดีขึ้นมันจุกๆจิกๆ
ครับ
มันสิ
ก็แล้วแต่ครูบาจะใส่ใจนะพี่น้องเนาะ ครูบาว่าพอแล้วเด้อท่านผู้ชม สาธุบุญนะครับ ครูบา
เจตนารมณ์เฮาคือห้องน้ำสองห้องนี้
ครับ พอแล้วพี่น้อง
สิได้แนวตื่มอยู่ดอก ซื้อหินมาลง
<laughs> บ่าวเฒ่ากะคิดว่าเหลือนั่นครูบากะไว้ใส่จ่ายใส่สอยในวัดพี่น้องนะครับ ค่าไฟค่าหยังแน่นะครับ แต่ครูบาว่าพอแล้วเด้อบ่าวเฒ่า จังว่าบ่าวเฒ่าก็ว่าบอกเอฟซีผ่านทางนี้ว่า ครับ ครูบาว่าพอแล้วนะครับ สำหรับในการสร้างห้องน้ำในครั้งนี้
เกินคาดอยู่ซั่น
ครับ เนาะ สาธุบุญ ครับ เอานี่ก้อนแรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก้อนแรกถวายปู่
สาธุเด้อ
ครับ ถวายครูบานะครับ ก้อนแรกครูบาจะได้ใส่จ่ายในการก่อสร้าง เหลืออีกนี่ครับ อีก 30,700 ครับครูบา
เออ แล้วเฮาก็
แจ้งครูบาไว้
ถ้า
ครับ
ยกโครงมุงหลังคา เฮา
ยังเหลือขาดเหลือ
จัง แล้วก็กระเบื้อง
ครับผม
ก็ยังก็
จะได้นำมาถวายครูบาอีกรอบนะครับท่านผู้ชม นี่ครูบาก็สั่งของมาแล้วนะครับผม นี่รายการสั่งของ
เอามาให้ช่างเขาเปิดหัว มื้ออื่นนี่ก็ลงมือแล้วล่ะ
ครับ
มื้ออื่นนี่ก็ลุยเลย เทคาน
เอาตัวเลขของครูบานะครับ เดี๋ยวจะให้ครูบาพา
ย่างไปเบิ่ง
ไปเบิ่งสถานที่ แต่ว่ามื้อนี้ไปสั่งของมาแล้ว
แม่น
จะมาส่งค่ำนี่มั้งครับ
นี่จังหน่อยนี่เขาของ
จังหน่อย นี่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ตัวเลขของครูบางวดนี้ 729 นะครับผม นี่ครับ ปู่อยู่ป่าช้า 697 เด้อ
เพิ่นมาอยู่เมื่อกี้เห็นบ่
มาเห็นนี่ครับ
เพิ่นคือมาไวแท้เจ้าค่ะ
เพิ่นย่าน
เพิ่นย่าน
เพิ่นย่าน โอ้ เพิ่นย่านทายเพิ่น
ย่านถามเรื่องอันนี้แหละ
ย่านถามเพิ่น บ่เป็นหยังนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้นี่ครับ นี่ของครูบานะครับ 729 นะครับ อันนี้ของปู่อยู่ป่าช้า 697 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เอาไปครับ เดินไปชมสถานที่นำกันนะครับ
เอาอ่อนมาอันนะ
บิลไอ้ครูบา
บิลงวดแรก
อันนี้นะครับเนาะ งวดแรก
รับรองครูบา ครับ ใช้เงินคุ้มค่า
ครับ สาธุบุญ
เป็นประโยชน์ให้เบิดล่ะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกตังค์ เพราะค่าครูบาบาทเดียว
ครับ
เป็นปาราชิกเลยได้ห้ามาส่งขึ้นไป
ครับปู่
บวชมาสิมาเสียส่ำนี้มันบ่เอาดอก
ครับ
ค่ะ
จังว่าครูบาว่ายอดกะ
พอแล้วล่ะ
พอแล้วครับ สาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่อีกก้อนหนึ่งกะ 30,700 เดี๋ยวนำมาถวายครูบา
ถ้าเป็นก๊อกสองซะ
ครับ แต่ว่าถ้ามียังหลงเหลือเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าก็จะนำมาถวายครูบาทุกบาททุกสตางค์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวเฒ่านี่ก็ถือว่าเป็นผู้
ผู้ตั้งต้น
ผู้ตั้งต้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นเจ้าภาพ ถือว่าเป็นเจ้าภาพ ถ้ายังมีเหลือหรือมีเพิ่มเติมมา ก็จะนำมาถวายครูบาทุกบาททุกสตางค์ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปครับครูบา พาไปชมตรงที่ครูบาจะสร้างนะครับ ตามครูบาไปท่านผู้ชม ครับ ลงมานี่บ่ครับครูบา <laughs> นี่ครับ ศาลากะบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ครูบาก็พูดถึงก็เป็นวัด เป็นวัดน้อยๆ บ่ครูบา ครับ
นี่อนาคตว่าสิเฮ็ดเป็นโรงครัว
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นโรงครัว เอานะครับผม หาจังใดหาได้เฮ็ดบุญร่วมกันอีกพี่น้อง
จังว่ากันใหม่
นะครับ
เพราะว่าโรงครัวเก่าปวกกะจอแล้วเนาะค่ะครูบา
โรงครัวเก่า
โรงครัวเก่านะครับ ปวกเจาะครับ โรงครัวเก่า อันนี้ศาลาครับ เป็นศาลาน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับผม ห้องน้ำก็อยู่พุ้น ห้องน้ำเก่า
ใช้บ่ได้
ค่ะ
ครับ ห้องน้ำอยู่พุ้น
ปวกกินบ่ค่ะ
ฮะ
ปวกกิน
ปวกกินแล้วก็ฮากอันนี้มันไปส้นแตกหมด
ครับ นั่นแหละครับ ห้องน้ำเหลือ
มันก็เหลืออันเดียว
อันเดียวอยู่นั่นครับ เห็นบ่ครับผม บ่าวเฒ่าซุ่ม
เพิ่นจูบเจ้าอยากมาเฮ็ด อยากมาสร้าง
มันต้องมาเห็นสถานที่จริง มันจัง
เอาท่านผู้ชมนะครับ
เด้ ทางอยู่นี่เห็นบ่
ทางเขานะครับ ทางเขาทางนี้
ครูบาก็สิมาติดนี่
ครับ
สองอัน
สองอัน
แม่น
เอาท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ ของจะมาส่งแลงนี่แหละครับผม ครูบาไปสั่งแล้วนะครับ ครูบาว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้
เพราะว่ามันก็บ่ไกลจากทาง
ครับ จะอยู่ตรงทางพอดีเนาะครับครูบา นี่ครับ ติดทางตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับผม
นี่แหละเฮ็ดนี่แหละ
นี่ครับ
หันหน้าไปทางพุ้น
ครับ
แล้วเฮาก็สิก่ออิฐกั้นประมาณ
ครับผม สถานที่ตรงนี้
สถาปนิก
<laughs> สถาปนิกนี่ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเริ่มก่อสร้างนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมตลอดนะครับ จะมาถ่ายท่าน นี่ครับ ทางเข้าทางนี้พี่น้องเห็นบ่ครับผม วัดป่าอีหลีพี่น้อง โซลาร์เซลล์ครูบาก็จะมาติดทางหน้านี่แหละครับ ติดทางหน้า ติดหน้าห้องน้ำแน่นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่
อันนี้เป็นป่าช้าบ่ค่ะ
แม่น
โอ้
ครับผม
เป็นป่าช้าเนาะ
บัดนี้เขามาเผาคนก็บ่มีห้องน้ำเขาอีกบัด
เนาะครับผม
ข้อยตั้ง ครูบาตั้ง คือยามอันเผาศพเผาหยังกะ
ครับ
มันบ่มีเมรุเด้
ครับ
แบบว่าโยนไข่ตั้งเอาโลด
เผาก่อนจองก่อนฟ้อนบ่ครับ
แม่นเอา
อันนี้เป็นป่าช้าเด้อพี่น้องนี่ครับผม
หลัง
พอดีเนาะค่ะ
บัดนี้
จะมีห้องน้ำใส่พร้อม
งานศพงานหยังน่ะห้องน้ำก็บ่มีนี่
ครับ ครับผม ก็จะมาตั้งตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเริ่มก่อสร้าง ก็จะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับผม
เหมาะบ่ เหมาะได้ครูบา
นี่ครับ อยู่ติดถนนพอดีตรงนี้นะครับผม นะครับ ศาลาอยู่พุ้นครับท่านผู้ชม ศาลาอยู่ตรงโน้นนะครับ ก็จะสร้างตรงนี้
เพราะว่าในอนาคตน่ะอาจจะมาใส่ศาลาหลังนี้
อ๋อ อาจจะมาใช้ศาลาหลังใหญ่นี่นะครับผม อาจจะมาใช้ศาลาหลังใหญ่นี้นะครับ
แล้วบัดนี้เฮาก็ไหลมานี่มันก็เห็นไหมเฮาว่าต้องวางอนาคตให้มัน
นะครับ ครูบาว่าเดี๋ยวหาห้องน้ำแล้วจังห้องครัว โรงครัวบ่ครับครูบา
แม่น โรงครัวนี่ก็ประมาณ 50,000
ครับผม โรงครัวประมาณ 50,000
มันบ่มีหยังเด้ครูบา
ครับผม
ค่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะ
เอา แต่ว่าห้องน้ำครูบาว่าพอแล้ว
พอแล้ว
ท่านผู้ชม
เฉพาะห้องน้ำนี่มัน
พอแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ สาธุบุญ
แล้วคัน
นะครับ ครบจำนวนแล้ว
ไปตามสเต็ปเป็นขั้นตอนไป
แต่ว่าก็เหลือ เพื่อเหลือเพื่อขาดให้ครูบาแหละครับผม พอได้จับจ่ายจับใส่
ซื้อดินมาลงนี่
ครับ
ก็ลงทางพุ้น
ครับ นี่บริเวณ
คุ้ม มีแต่นี่แหละ
<laughs> เอาสาธุบุญเนาะครับ น้องบุญใหญ่พี่น้องเด้อครับ สาธุบุญยกมือใส่หัวนำกันครับ สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกับบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้ได้โชค ให้ได้เฮงนำกัน สามตัวตรงๆ สองตัวตรง นำครูบานำปู่เฮานะครับ เอานี่ครับบริเวณนะครับ ก็มาถ่ายเอฟซีเบิ่งนะครับ ก็นำปัจจัยนะครับที่เอฟซีร่วมกับบ่าวเฒ่าเนาะครับ มาถวายครูบา เพราะว่าเพิ่นจะได้สั่งของสั่งหยังมาเนาะครับ เอาไปใช้จ่ายเนาะครับ สร้างนี่ก็เป็นชาวบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่นครูบาก็สิลุยนะพร้อม
ครับผม ครูบาก็จะลุยพร้อม
ครูบาสายลุยตัวนี้
สายสร้างตัวนี้เนาะครับครูบา เอางามๆเลยครับครูบา
แม่นๆ
เอางามๆนะครับ สมกับเอฟซีเพิ่นตั้งใจนะครับ
มันนี่ก็อันนี้น้ำก็มีสายน้ำ
สายน้ำก็มี
ใส่สามตาท่อมานี่
เอาตรงนี้เนาะครับครูบาเนาะ ตรงนี้ข้างทางพี่น้อง อยู่ข้างทางพอดี พุ้นศาลาเก่า ตรงนี้เป็นศาลาใหม่ อาจจะได้มาใส่ศาลาใหม่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าห้องครัวมีแต่ห้องครัวเก่าเด้อครูบาว่า
ปวกกินไปแล้ว
เอาเป็นแต่ละอย่างไปนะครับ สาธุบุญครูบาว่า
เป็นสเต็ป
เป็นสเต็ป เอาท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้า เอาตัวเลขของครูบากับปู่อยู่ป่าช้าให้เอฟซีเพิ่นมาแคปหน้าจอนะครับเนาะ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง ครูบาว่าสั่งของมาแล้วเนาะครับ เพราะว่าครูบาอาจจะได้ใส่จ่าย จ่ายค่าของครับพี่น้องนะครับ เอาสาธุบุญครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ กราบสาธุครับครูบา ครับผม